ขอเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
บรรยากาศบุญยามเช้า ผู้การสุภาพใจหาญผู้จัดการสหกรณ์การเกษตร จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในเช้าวันพระวันนี้นะคะ
เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ
เป็นอีกหนึ่งภาพที่ปิติใจนะคะ ปิติบุญตามไปด้วยนะคะโยมเพน ไม่ได้ไปวัดนะคะ แต่ก็เหมือนได้ไปเนื่องจากว่าแอดมินวัดนะคะ น้องเกสรบุญทัศน์ บันทึกภาพอย่างละเอียดเสมือนว่าโยมเพนอยู่ในงานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะว่า โยมเพนถวายงานรับใช้พระศาสนาวัดนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วทำไมนะคะก็จะมีแต่ญาติโยมนะคะที่ยัง อ
การสาขาของที่
อยู่กับวัดนะคะโดยที่
ท่านผู้จัดการ
หน้าซ้ำๆหน้าเดิมๆนะคะอขออนุญาตใช้คำนี้เนื่องจากว่าตรงไหนก็แล้วแต่นะคะที่ พระสงฆ์นะคะ เทศนาธรรมจนติดปัญญาแล้วเนี่ยญาติโยมติดปัญญาแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะไปตรงไหนถามว่ายึดติดไหมไม่ใช่ยึดติดนะคะแต่เป็นที่มาของคำว่า พ่อแม่ครูอาจารย์นั่นคือความรู้สึกของญาติโยมมีความรู้สึกว่า พระสงฆ์เทศนาธรรมทำให้ปัญญาเกิดนะตรงไหนที่จุดติดปัญญาเกิดตรงนั้นนะคะ ก็จะ มีความ เสถียรของญาติโยมนะใช้คำนี้ดีกว่านะคะว่า มีความเสถียรของญาติโยมและหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือโยมเพนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโยมเพนก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ เป็นแม่ค้าเข้ามาทำงานที่วัดนี้และก็ถูกจุดติดปัญญาที่วัดนี้เหมือนกันนะคะเรื่องยาวมากเลยนะคะเดี๋ยววันหลังมีเวลาค่อย เล่าให้ฟังนะและนี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะที่พระสงฆ์นะคะโปรดญาติโยมเสร็จเรียบร้อยแล้วญาติโยมนางฟ้าแม่ออกประจำวัดนะคะก็จะนำภัตตาหารของเหล่านางฟ้าเทวดาที่ใส่บาตรยามเช้าออกมาจัดเรียงนะคะและนี่เป็นภาพบรรยากาศบ้านๆนะบ้านๆเลยนะที่มี ผู้คนมาทำบุญนะคะบางคน มาได้เพราะสะดวกบางคนมาไม่ได้ก็เอาตามเหตุตามปัจจัยนะแต่ทุกท่านนะได้บุญเหมือนกันหมดนะคะ ส่วนใครที่มาวัดได้ก็จะได้รับบุญจากการฟังธรรมนะคะในภาพ ก็คือคุณทองยิ้มบัวทองนะเป็น แม่ออกอีกหนึ่งท่านนะคะที่ดูแล ความเรียบร้อยภายในครัวหรือว่าเป็นแม่ครัวประจำวัดนะคะ ที่มีส่วนขับเคลื่อนพระศาสนา อีก คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะและนี่เป็นบรรยากาศญาติโยมกุลีกุจอช่วยกันนะคะแล้วก็ ทำให้บุญนะคะวันพระนี้ สำเร็จอีกหนึ่งวันสาธุค่ะ